ความเดิมตอนที่แล้ว จุดเริ่มต้นเรื่องราวน่าสะพรึงกลัว ในสถานที่ที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ พวกเราเข้ามาเที่ยวที่สวนสนุกแห่งนี้เป็นครั้งแรก เพราะเป็นสถานที่สุดฮิตที่เด็กๆยุคนี้อยากมาหาความสนุกกัน กับเจ้าตัวตลกใจดีที่มีเสียงหัวเราะอันสดใส แต่อยู่มาวันหนึ่งทุกอย่างของที่นี่เริ่มเปลี่ยนไป หลายข่าวออกมาบอกว่าตัวตลกที่เฮฮากลายเป็นปีศาจร้ายในเวลาเพียงแค่ชั่วข้ามคืน จากที่มีแต่ความสดใสได้กลับกลายเป็นเสียงหัวเราะที่น่ากลัวของเจ้าตัวตลกตัวร้าย พร้อมกับเสียงกรีดร้องของคนที่หลงเข้าไปในสวนสนุกผีสิงแห่งนี้และยังหาทางออกมาไม่ได้ ครั้งที่แล้วพวกเราทั้งสามคนดันหลงเข้ามาในนี้ แต่หาทางออกกันไม่ได้ โชคยังดีที่ยังมีคนพอรู้เส้นทางอย่างน้องจิม คอยแนะนำวิธีการเดินหาทางออกให้อยู่ ไม่อย่างนั้นเนี่ยพวกเราแย่แน่ๆ ครั้งก่อนเราหนีแบบสมบุกสมบันมากๆ และยังเจอกับเจ้าตัวตลกผีที่คอยมาวิ่งไล่ล่าเอาชีวิตพวกเราอีกด้วย พวกเราก็ยังคงหนีรอดออกมาได้แบบหวุดหวิด จนในที่สุด ตอนนี้เนี่ยเราก็ได้มาเจอกับอุโมงค์ของฟันแลนด์ เราไม่รู้เลยว่าจะมีอะไรรอพวกเราอยู่ข้างใน จะน่ากลัว น่าสับสนขนาดไหน แล้วเราจะรอดออกไปจากสถานที่สุดสยองแห่งนี้ ไปเจอพ่อแม่ของพวกเราได้หรือเปล่า
อืม
เฮ้ย ที่เนี่ยน่ากลัวมากเลย เราติดอยู่ที่เนี่ยเหมือนกับเราติดกับดักเลยอ่ะ ใช่
ใช่เหมือนเราถูกหลอกมาที่นี้เหรอ
ฉันก็กลัวเหมือนกัน
เดี๋ยว ๆเราต้องซื้อตั๋วไหมอะ?
เออ ฟันเฮาส์เหรอ นี่ตัวเอ็นมันตกลงมาดิ เราไม่ต้องซื้อหรอกเพราะคนขายมันไม่มีอ่ะ ฉันว่าเราเข้าไปเลยดีกว่า
ถึงว่าฟูลเฮาส์หนังเกาหลีสมัยก่อน
อือหือเพลง
น่าจะใช่
โหดมัน
มาเลย
เฮ้ย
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 เฮ้ย เสียงมันน่ากลัว เสียงตัวตลกอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ ฉันว่าเราต้องโดด
เก็บแสงเหรอ อ้าว เอากูตาย
ฉันว่า ฉันว่าเราต้องโดด
โอ้โห
โดดข้ามแหละ ไม่น่าจะเรียก อุ้ย
ไอเราก็นึกว่าเก็บแสง
โอ๊ย เรากลายเป็นผงสีชมพูไปแล้ว
ใช่
ห้ามโดนเด็ดขาดเลยนะทุกคน แล้วทางมันยาวมากอ่ะ โอ้โห แล้วฉันจะรอดไหมเนี่ย
โอ้
เอ๊ย ยะ
โอ้โห
ทำไมกันวะ
แล้วทางมันแบบ
เอ๊ยยะ
มันมึนหัวอ่ะ
มันต้องใช้ทักษะ
อืม
เฮ้ยฉันรอดแล้วว่ะ
อืม
อุ้ย
ฉันออกมาได้แล้ว โอ้โห
พี่ หนูรู้สึกว่าเรายิ่งเดินมันยิ่งเล็กไหม?
ใช่
ใช่ยิ่งเดินมันยิ่งเล็กลง
มันเวียนหัว
อื้อฮือ
ทุกคนระวังกับดักนะ
โอ๊ยที่นี่มัน ที่ไหนเนี่ยพี่แจง
คือฉันคิดว่าห้องนี้มันเหมือนห้องหมากรุกเลยอะ แล้วมันก็มีกับดักด้วย เราต้องเดินระวังนะ เพราะว่าถ้าไม่ระวัง
เราจะได้
อื ม
เราตายแน่ รอพี่ไม้ก่อนแล้วกัน
<gasps>
ถึงแล้วเหรอพวกเธอ
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
ไม่ใช่เก็บเหรอ
โอเคตรงนี้เนี่ยฉันคิดว่าเราน่าจะต้องระวังแหละ เราเดินห่างๆมาหน่อยก็ดี เพราะมันคือกับดักหมี คือหมีควายตัวใหญ่ยังต้องตายกับกับดักเนี้ย
อืม
ฉันคิดว่าต้อง
โอ๊ยไม่นะ
อืม
อุ้ย ระวังนะทุกคน อ่ะไหนกระโดดได้ก็กระโดดเด้อ
โอ้โฮ
ระวังตกข้างๆด้วยนะ เฮ้ย อันนี้เป็นอีกประตูนึง
หือ ไปแล้ว
ประตู มิติ
โอ้โห ยิ่งเวียนหัวอยู่กับอะไรแบบนี้
โอ้โห
อ๋อนี่มันอะไรเนี่
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เหยียบแล้ว
อ้าย
ย
หาย
ทุกคนระวัง ทุกคนระวัง
โอ้โหแล้วห้ามโดนหมดเลย
เหมือน Fall Guys เลยอะ
นี่ฟอร์กาย
โอ้ มันยากมากเลยนะ มึงคิดว่าฉันจะรอดไหมอะ
นี่เป็นด่านที่ฉันเซียนที่สุดใน Fall Guys เลยนะจะบอกให้ วับ ตามมาเลยทุกคน
ฉันมาแล้ว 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 ฉันต้องใช้ทักษะการเล่น
อามามา
Fall Guys เพื่อการกระโดด โอ้โห ฉันมาแล้วเข้ามาแล้ว
เออมา
ไป
อีหยังวะนี่
โอ้โฮ นี่มันที่ไหนเนี่ยพี่
เหยียบแหละ โอ้โห สโลว์แล้วเดินข้างๆได้ไหม
ระวังนะ ระวังนะ
เอาแฮกไม่ได้เหรอ เดินข้างๆ
คิดว่าจะต้องโดดนะ
อันนี้ไม่ต้องโดด
เออ
เฮ้ย โดดโดดโดดได้
ระวังระวังอา
โดดแล้วมันจะวิ่งเร็วกว่าเดิม
ระวังอย่าไปชนนะ
โอเคโอเคโอเค
ไอ้ตรงสี ๆ อันนั้นน่ะพี่
เอ้า
ไปเลยโอ๊ย
โอ้
มันจะถึงอยู่แล้วนะ
โอ้โห
ยากมากเลยเนี่ย
มันยากอ่ะ แล้วทำไงอ่ะ
ใช่ไหม
คุณไปให้ถึงก่อน แล้วพอมันขึ้นไปก็กระโดด กระโดดเพื่อเดิน
โอ๊ย
เออ มันจะเร็ว มันจะเร็วขึ้น แล้วมันจะพ้น
สีแดงมันอยู่ไหนวะเนี่ย ไหนมันอยู่ตรงไหนอะมองไม่เห็นอะ
ใกล้ Jubjang ละ โดดมาเลย
อ้า
เออ
ว มาน้องปางเร็วๆสู้ๆน้องปางสู้ๆปางสู้ๆเอ
มาแล้ว มาแล้ว
อสวยสวยไปเร็ว
เอ้ยเข้าประตู ปริศนา เอ้า
หือ
เอาจิม
ที่ไหนวะเนี่ย
นี่มัน
มี่
จิมมี่ว่าไง
เฮ้ย
อุ๊ย พี่ไม้
พวกพี่ต้องเข้าไปที่ roller coaster แล้วล่ะ เพื่อหาทางออกจากที่นี่
เดี๋ยวสภาพนี้นะ
โอเค
เอา
แล้วเราจะขึ้นยังไงอะ
อุ้ย
เอา
เฮ้ย พี่ช่วยด้วย
เอาอะไรอ่ะ
เอาแบบเรามาคนเดียวอ้าช่วย
อ้า
เอา
ด้วย ช่วยด้วย
อะไรอ่ะ
อา
เดี๋ยวทำไมฉันไปคนเดียวอ่ะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยเสียวท้อง อันนี้เสียวท้องจริง ขอปรับเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่ง
อ๋อฉันไปคนเดียวเหรอ
เพื่อเพิ่มอรรถรสในการเล่น
ไปไปที่หนึ่ง
ฉันว่าฉันต้องเสียวท้องมากแน่เลยอ่ะหูมันสูงมา
โอ้
ก
ยังไม่เท่าไหร่ ยังไม่เท่าไหร่
โอ้โห
โอ้โฮ
นี่ยังไงมันขนาดนี้ โอ้โห
โอ้โฮ
โหอันนี้ อันนี้สูง อันนี้สูงกว่าเดิม สูงกว่าเดิม ตอนนี้ฉันมาถึงจุดสุดยอด และฉันกำลังตก โอ้โห
ว้าว
นี่มันอะไรกันเนี่ย
ล่วงครับ
เฮ้ย
โอ๊ย พี่ เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
นั่นน่ะดิ
พี่แจง
เออ
พี่ไม้ตื่น
เฮ้ย
หัวจุ่มแล้วเนี่ย
ทุกคน
ฮะ พวกเรา
จิมมี่ พวกพี่อ่ะหนีออกมาจากไอ้
จิมมี่ จิมมี่
carnival นั้นได้แล้วนะยินดีด้วย แต่ว่าพวกเราเนี่ยขี้เกียจทำห้องของผู้ชนะ อ้าว
อ้าว
คือโล่งอย่างนี้เลยเหรอ
อ้าว แล้วแล้วเรา
อ้าว
แล้วเราจะมีรถมารับกลับบ้านไหมอะจิมมี่
แล้วไอ้พวกนี้คืออีหยังวะ
เออ ต้องทำอะไรอ่ะ
อ้าว อันนี้คืออะไรกันเนี่ย
คือตอนนี้เนี่ยคือเรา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 รอดแล้วนะทุกคน แต่ว่าเขาบอกว่าแบบเขาขี้เกียจทำห้องผู้ชนะ
ครับ
แล้วเราก็มี roller coaster ให้เราอันนึง
ก็เลย
ให้เราถ่ายกลับบ้านใช่ไหม
นี่แหละคือ
โอ้แล้วก็ไม่มีรถมารับด้วยอะ
โอ้โหเอ้ย อะไรเนี่ย
แล้วมันใช้ไอ้นั่นยังไง roller coaster
ไม่รู้
ใช้สเก็ตบอร์ด เก็บมาเมื่อกี้
โอ้โฮ สุดท้ายอะก็หนีออกมาได้ แต่ว่าไม่มีรถมารับกลับบ้าน อือฮึ
น่าเศร้าอ่ะ และในครั้งนี้พวกเราก็หาทางออกจากสวนสนุกนรกแห่งนี้จนสำเร็จ วู้ฮู้
โอ้
ขอบอกเลยนะว่าแบบนี้น่ากลัวมากเลยอ่ะโหกว่าจะออกมาได้เนี่ยแทบตายเลยเนาะ
แต่ว่า อือฮึ แต่มันก็สนุกนะพี่แจง
เออ มันสนุกอยากอยากเข้าไปอีกไหมล่ะ เข้าไปคนเดียวนะ ฉันไม่เอาด้วยแล้วรอบเนี้ย
<chuckles> ไม่เข้าไปเหรอ?
<laughs> โอเคค่ะ และในครั้งนี้นะคะ พวกเราทั้งสามคนคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ และเพื่อนๆที่เข้ามาดูใหม่อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้พวกเราทั้งสามคนด้วยนะคะ ครั้งนี้พวกเราคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะหา map Roblox สนุกๆ มาเล่นให้เพื่อนๆดูกันอีกแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
ไปครับผม
ย จุ๊บๆ
ไปอีกรอบ ไปอีกรอบ
ไป ๆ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  เราไปเล่นที่อื่นดีกว่า วันนี้พอแค่นี้แหละ แล้วเจอกันใหม่ค่ะทุกคนบ๊ายบา
แล้วเจอกันนะ บ๊ายบา ย
ย ไปแล้ว ไปแล้วไปๆ
วุนวุนวุน
ๆ ๆ ๆ
วู้ฮู้
อุ๊ย เข้าถังขยะดีกว่า
เข้าได้เหรอ
เข้าไม่ได้